สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมี การรีวิวนะครับในการ update อีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะ update ในเรื่องของการสร้างรายได้กับ YouTube นะครับ จริงๆแล้วตอนนี้แก้วสายใบเก่าหรือว่า ช่องของเรือนแก้วนะครับ ก็ยังไม่มีรายได้ที่อะไรมากมายนะครับ แต่จะบอกความก้าวหน้าว่า เราทำงานที่เป็น partner หรือว่า มีผู้ติดตามเรามาก็สร้างกำลังใจ ให้เพราะท่านทั้งหลายนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกคนนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม ในช่องของเรือนแก้วนะครับ เรือนแก้วนี่ก็เป็นช่องชื่อจริงเลยนะครับ อันนี้ก็ ผมก็บอกตามตรงว่าเป็นคนที่ ชอบความจริงใจนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ คิดอย่างไร พูดอย่างไรก็เป็นไปตามอย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ บางทีบางครั้งก็การอัดสดหรือว่าการ ในการเป็น partner มีผู้ติดตามก็อาจจะ ทำให้ผิดพลาดบ้างครับ แต่ก็ผมก็พยายามปรับปรุง ทำให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ต้องการแบบไหนนะครับ ก็อ่านใจกันไปแล้วครับเป็นเพื่อนกันไปดีกว่านะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ผมจะ update ในความก้าวหน้าในการสร้างรายได้ ซึ่ง ก็จำเป็นต้องยกตัวอย่างนะครับของตัวเองนะครับ ในการแสดงให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยากจะ สร้างรายได้กับ YouTube นะครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกก็คือช่วงการสมัครนะครับ แล้วก็ครั้ง น่าจะเป็นครั้งที่3นะครับ ครั้งที่2ก็ update ไปครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผม update ผมก็จะพยายามจะลงวันที่นะครับเพื่อให้ดู ความก้าวหน้าในการ update หรือว่าในการสมัครนะครับ ก็จะเป็นช็อตๆไปนะครับ วันนี้ผมขอเข้าสตูดิโอก่อนนะครับสำหรับสตูดิโอของการเป็น partner นั้น เรา อาจจะไม่ข้อมูลอาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ก็คืออาจจะค้างไว้อยู่ประมาณ 3-7 3-4 วันนะครับ ไม่แน่ใจนะครับอันนี้แต่เดี๋ยวเราจะรีวิวสดในการแสดง ทัศนะหรือว่าแสดง ยอดวิวด้วยนะครับ แบบสดๆก็จะมี รายการที่แสดงแจ้งไว้ชัดเจนกว่านะครับ อยู่ที่หน้าแคชบอร์ดนะครับ วันนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็น 2 วัน 3 วันที่แล้วนะครับ ก็จะมีผู้ชม Analytics นะครับ ตั้งแต่สมัครมาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 1 เดือนกว่าๆนะครับ ก็มีสมาชิกอยู่ ยังไม่ได้ update นะครับ 395 ท่านนะครับ ต้องขอกราบขอบคุณมากนะครับ รายได้โดยประมาณก็ไม่เยอะครับ ตอนนี้ขึ้นที่อยู่ที่ประมาณ 10 เหรียญนะครับ ประมาณ 10 เหรียญกว่าๆนะครับ แล้วก็เวลาในการดูที่เป็นนาทีนี้ก็ผมก็ถือว่าสูงมากสำหรับผมเป็นกำลังใจให้ผมเป็นอย่างยิ่งนะครับ 125,580 นาทีนะครับ จำนวนวิวการดูก็ 59,371 นะครับ เดี๋ยวดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ มีอะไรที่ อยากจะทราบความก้าวหน้านะเห็นไหมฮะ ยิ่งผ่านไป ผ่านไป 18 ชั่วโมงก็ในการ update ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 วันนะครับ ที่ยังไม่ได้เป็น real time นะครับ เวลาจำนวนในการดูนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็มีคนเข้าดู 100 ผมก็ดีใจมาก 200 ก็ยิ่งดีใจ 300 ผมก็ชื่นใจนะครับ เยอะๆก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เริ่มต้นนะครับ อันนี้เพื่อนพ้องน้องพี่ใครที่อยากจะเริ่มต้นก็ ลองเข้ามาดู ในรายการของผมนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่โดยประมาณ 20,000 นะครับ ต่อ 48 ชั่วโมง ผมก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็อยากให้เยอะๆกว่านี้อีกนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี รายละเอียดเกี่ยวกับรีวิวสด มือถือสร้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือวิวที่เราลงนะครับ รายการที่เราลงก็จะมีผู้ แจ้งผู้ชมเข้ามานะครับ อันนี้ก็ เขาก็จะแจ้งไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะจำนวนสมาชิก จำนวนเงินราย ได้ แล้วก็ วิดีโอยอดนิยมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเข้ามาในภาพอื่นบ้างนะครับ รายได้ก็คงยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่า มันจะเยอะก็ตรงที่ว่า หลังจากเริ่มมีคน เข้ามาดูเรานะครับ แล้วก็เราสร้างคุณภาพของตัวเอง ปรับปรุงคุณภาพของตัวเองให้กับเพื่อนพ้องผู้ติดตาม ก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ผมคิดนะครับ ผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผู้ชม ผมจะดูนิดนึงเมื่อก่อนเห็นมีแต่ผู้ชายเยอะ ตอนนี้ก็ผู้หญิงก็มีครับ ผู้ชายมีอยู่ประมาณ 89% นะครับ ผู้หญิงก็อยู่ประมาณ 10% นะครับ 10% กว่าๆนะครับ อายุก็ไล่เรียงตั้งแต่ 13 ปี จนถึง 65 ปีก็โอเคนะครับ ครอบคลุมนะครับ เยอะที่สุดก็ 25 ถึง 34 ครับ วัยรุ่นก็เยอะนะ 18 ถึง 24 ปีก็มีตั้ง 18% นะครับ วัยกลางคนก็ 35 ถึง 44 ปีนะครับ ก็มีอยู่ 15.8% นะครับ มาดูประเทศที่ได้รับความนิยมแน่นอนละไทย 92 แต่ผมก็แปลกใจนะ ก็มีถึงสิงคโปร์ลาว และภูมิภาคที่ไม่รู้จักมีถึงสหรัฐอเมริกาก็เข้าชมผมนะ โอ้ thank you very much ใช้ภาษาอังกฤษซะหน่อยนะครับ โอเค ก็มีมาดูเนื้อหาเชิงโต้ตอบ ผมก็พยายามจะตอบคำถามนะครับ ที่ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับสงสัยนะครับ อันไหนที่ตอบได้ผมก็ตอบนะครับ อันไหนตอบไม่ได้ก็ ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ช่วยแนะนำ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับตัวผมคิดอย่างนั้นนะครับ สำหรับในเรื่อง เขาเรียกว่าการรายได้เนี่ยผมคิดว่าการทำงานเป็น partner กับ YouTube เนี่ยถึงแม้ตอนนี้จะไม่เยอะนะครับ แต่ความคิดของผมก็คือว่า ในการสร้าง รีวิวแต่ละรีวิวเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นต้นทุนของเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมสร้างได้อยู่ประมาณ เกือบ60 รีวิวนะครับที่40 เขาเรียกว่าคลิปมาฮะ ประมาณ 60 คลิปนะครับ ผมก็จะสร้างไปเรื่อยๆนำเสนอแต่สิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ดีนะครับ อันไหนที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ก็เพื่อนพ้องน้องพี่ก็ ทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมก็รับไว้กันละกันไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอันไหนที่มีประโยชน์ผมก็ดีใจด้วยนะครับ พยายามจะเสนอหลายแง่มุมนะครับ ไม่ว่ามุมหนัก มุมเบานะครับ เพราะว่าบางท่านก็เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ อาจจะไม่ทราบว่าผม รีวิวหรือว่าทำคลิปเรื่องอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในมือถือนะครับ เป็นความรู้ข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจิปาถะนะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งเรื่องหนักเรื่องเบาเราก็ ทำให้หมดนะครับ แม้แต่การสมัคร เข้า การใช้งานของโทรศัพท์แบบง่ายๆใหม่ๆ บางครั้งผมก็ทำนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมก็ยอมรับตัวเองนะครับ แต่ว่าผมก็จะศึกษาและพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ ผม คิดว่าคนเข้า YouTube ในมือถือนี้เยอะมากนะครับ อนาคตเนี่ยผมคิดว่าอาจจะผมจะสร้าง เป็นงานเอาง่ายๆว่าจะสร้างงาน partner เป็นของ YouTube เนี่ยให้เป็นงานประจำด้วยนะครับ เพราะว่า มามองมุมมองของผมเห็นแล้วว่าอนาคต ผู้คนจะต้องเข้าดูเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าอนาคตถ้าสมมุติว่าผมทำคลิปไปเยอะๆนะครับ คนก็เข้าดู คนรุ่นใหม่ก็เข้าดู และคลิปของผมไม่หายไปไหนนะครับ ก็จะสร้างเป็นเงินให้ผมมา อาจจะเป็นบำเหน็จบำนาญเราก็ กินไปเรื่อยๆบ้างในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีกล้องสักตัว หรือว่าดีๆสักตัวหนึ่งนะเราก็ทำงานไปเรื่อยๆสบายๆนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับจะเป็นจริงหรือไม่ ก็ลองติดตามดูต่อไปผมก็จะ update ในครั้งต่อไปด้วยนะครับทีนี้เราก็มาถึงเรื่อง คลิปที่ผมลงนะครับรายการนี้ผมจะเช็คให้ดูนะครับ มีคนดูมากที่สุดนะครับผม ตอนนี้ลอง update ดูนะครับเห็นไหมครับ เน็ตอัจฉริยะกดครั้งเดียวหรือว่าคลิกครั้งเดียวเล่นได้เลยนะครับอันนี้ ถึงเวลานี้มีผู้ชมเข้า อยู่จำนวน 19,489 รีวิวนะครับคิดว่า พรุ่งนี้หรือว่าวันมะรืนนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่ 20,000 นะครับ อันนี้เพิ่งลงได้อยู่ประมาณ 2 สัปดาห์กว่าๆนะครับ สำหรับเน็ตฟรี 100% นี่เมื่อก่อนนำมาตลอดนะครับตอนนี้ตกเป็นที่ 2 นะครับ ทิ้งห่างเกือบ 2 เท่าจาก อันดับ 1 นะครับ ก็จะมี 9,000 อยู่ 82 วิวนะครับอันนี้แล้วต่อมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเน็ตนะครับ เน็ตฟรีลักษณะของ Wi-Fi นะครับ ซึ่งได้จาก Wi-Fi ฟรีที่ เพื่อนพ้องน้องพี่หรือว่าท่านผู้ชมได้แชร์ กันมานะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณอีกหลายเน็ตนะฮะก็อยู่ระดับ 7,000 8,000 2,000 1,000 กว่านะครับอันนี้ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็แจ้งให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่สนใจลอง เข้าดูได้นะครับมีคนดูมากที่สุดนะครับสำหรับรายการล่าสุดผมก็ update ให้ทุก น่าจะเป็นทุกวันนะครับหรือว่าเกือบทุกวันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ต้องทำงานหนักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราก็ยังเป็นผู้สมัคร มาได้ไม่กี่เดือนใหม่อยู่นะครับสิ่งไหนดีไม่ดีเราก็ต้อง มีเทคนิคนะครับแต่แต่ละเทคนิคนั้นผมขอแจ้งว่า มีแต่ความจริงนะครับก็เสนอไปในแง่มุมที่ทำได้นะครับอันไหนทำไม่ได้หรือว่าเช็คแล้วแล้วก็มาคิดดูก็ถ้าทำไม่ได้ผมก็ยังไม่ลงนะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง เข้าใจนะครับว่า ผมก็ยอมรับตัวเองว่ายังไม่ได้เก่งนะครับแต่ผมก็จะพัฒนาเพื่อผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ให้ตัวเองนะครับก็ไม่ได้แข่งกับใครมากนะครับจริงๆแล้วผมก็ดู เพื่อนๆที่แชร์กัน มีช่องมานานกว่าผมเยอะนะครับ อันนี้ผมก็ยอมรับนะครับ ก็อันไหนดีผมก็มาแชร์ต่อ แต่ว่าผมไม่ได้ลอก ผมก็ใช้วิธีการของผมนะครับ อันนี้คือเทคนิคหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมานะครับตอนนี้ผมเข้า รีวิว อันที่เป็นเขาเรียกว่า 48 ชั่วโมงนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมเข้ารีวิวสดว่า ยอดผู้ชมตอนนี้มีเท่าไหร่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ในการเข้ารีวิวสดหมายความว่าที่เขาแสดง จำนวนในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ผมจะเข้าที่ YouTube นะครับ เข้า YouTube ในส่วนของ เดี๋ยวนะครับ รอให้ขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้อาจจะพูดเยอะหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ การสร้างรายได้กับ YouTube นะครับ ก็คือการเป็น partner ของ YouTube นั่นเองในหน้านี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมก็ลงไปเมื่อกี้เองนะครับ มือถือสร้างเงินออม กับ ad pocket นะครับ update ไป ไม่นานนะครับ 7 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ อันนี้ผมจะลองเช็คดูก็คือเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้ก็ รายการล่าสุดก่อนที่คลิปในปัจจุบันนี้ผมจะลงนะครับ ก็จะทราบยอด สมาชิกนะครับ ว่าสมาชิกจริงๆแล้วตอนนี้มีเท่าไหร่เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้ว สมาชิกทั้งหมดถึงเวลานี้ก็อยู่ 537 คน
มันก็แค่
นะครับ
สมุด
537 ท่านนะครับ อันนี้ผม ออกนามของผู้ จะทำนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านด้วยนะครับ อันนี้นะ 537 ท่านนะครับ ก็คิดว่าคงจะ
สมุด
สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ที่เอาไว้จดอะไรเยอะแยะ
อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ต้นฉบับ เรียน
แล้วรายการที่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ
คงเพราะฉันอยากเก่งเหมือนพ่อละมั้ง
เข้าดูช่อง
ก็เลยเลือกเรียน
ตัวเองนิดนึง
แบบเดียวกับพ่อ
ที่เป็นปัจจุบันนะครับ
แต่ใครจะไปรู้
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นติดปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะอ๋อลืมเอา
ว่ามันโคตรจะยาก
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะกระด้างไปนิดนึง
ตอนแรก ก็ไม่ติดใจ
เดี๋ยวดูปรับตรงนี้นิดนึงครับ
อะไร คิดว่าเป็นแค่สมุดจดธรรมดา
กระด้างไปนิดนึงแล้วครับ เพราะว่าเครื่องนี้ผมก็ ใช้ งานหนักมากเหมือนกันพอสมควรนะครับช่วงนี้ ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมตั้งค่าตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีก็ การใช้งานเคาน์เจอร์ก็อาจจะติดขัดบ้างนะครับ อ้าว รอสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับขอด้วยนะครับรอกันนิดนึง ไหนๆก็ติดตามกันมา เรื่อยๆแล้วนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะครับ ลองออกใหม่นิดนึงนะครับ ได้ไหมครับ ได้แล้วนะครับ แป๊บหนึ่งกันแล้วกันนะครับ การทำงานรีวิวสดเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องคิดด้วยพูดด้วยนะครับ แล้วก็ทำไปด้วยนะครับ มันก็อาจจะมีความผิดพลาดทางเทคนิค หรือว่า ในการคิดการพูดอาจจะไม่ต่อเนื่องกันหรือว่าไม่แมทกัน นะครับ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยกับทุกท่านด้วยนะครับ เครื่องอาจจะ ช้าไปนิดนึงนะครับผมก็ยังไม่ค่อยได้เช็คดูเท่าไหร่นะครับ ขึ้นมาแล้วครับทีนี้ก็กำลังขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ7 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีผู้เข้าชมอยู่90 วิวนะครับ ต่อไปเมื่อวานเนี่ยผมก็ลงเรื่องรีวิวสดเพื่อพิสูจน์แอปสภาพอากาศ XL นะครับ ก็รู้สึกว่าตามความคิดผมแอปนี้ก็ดีมากนะครับแม่นเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ เล่นเน็ตดูข่าวสารค้นหาความรู้ข้อมูลความรู้นะครับ เล่นเน็ตเหมือนเล่นเน็ตฟรีตลอดแต่ไม่ได้ใช่ว่าใช้เน็ต เล่นแบบทั่วไปนะอันนี้เขาให้ดูข้อมูลข่าวสารฟรีนะครับใช้ซิมของ True กับ dtac อันนี้ก็ได้รับความ นิยมอยู่เยอะเหมือนกันนะครับลงไปดูได้อยู่ประมาณ1วันกว่าก็ได้748วิวนะครับ แล้วก็มีเทคนิคการใช้ Wi-Fi ฟรีคลิกครั้งเดียวเล่นได้เลย2วันก็ 1,000 กว่าครั้งนะครับ อันนี้ ก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ก็คอมเมนต์มาเราก็แก้ไขแล้วก็ update ไป นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็จะมี วิธีแปะลิงก์ในมือถืออันนี้ก็ช่วยกันดูนิดนึงนะครับใครหาลิงก์ไม่เจอก็ ข้างล่างคลิปจะมีมุมสี เขาเรียกว่ามุมสี ดำฮะสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับมุมล่างขวานะครับ ก็คลิกไปดูก็จะมีการดูต่อเนื่องว่าอยากดูอะไรที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ เดี๋ยว ครับอันนี้แนะเป็นแนวเป็นเคล็ดนะครับ เผื่อเพื่อนพ้องน้องพี่ว่าเอ๊ะ มีไหนอะไอเขาเรียกว่า ลิงก์ที่จะส่งต่อไปเห็นไหมฮะ อันนี้ก็มีลิงก์เดียวก็ลิงก์ของเรื่องนะครับแต่ถ้ามันมีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับอันนี้ก็จะต่อเนื่องนะครับเห็นไหมครับที่เป็นสีฟ้านะครับถ้าเรากด สามเหลี่ยม ขึ้นเขาก็จะขึ้นกลับถ้าเปิดก็ลงมาอย่างนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ทราบแต่ที่ผู้รู้ผมก็ต้องขอไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ก็อย่าคิดอะไรมากนะครับ สำหรับ การสร้างรายได้กับ YouTube ในวันนี้นะครับผมก็คงจะมีรายงาน ต่างๆตามที่ได้พูดมานะครับเพื่อให้ จุดประกายให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยากจะ สร้างรายได้กับ YouTube นะครับ โดยเฉพาะ ช่วงในอนาคตนะครับ การสร้างรายได้กับ YouTube ก็อาจจะเป็นงานที่ดีงานหนึ่งนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะครับที่ทุกท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ความเอื้อเฟื้อและก็ ความเป็นเพื่อนที่ดีนะครับในการสนับสนุนให้กำลังใจกับผม ช่องของ Ruankaew ตลอดมานะครับ ในค่ำวันนี้นะครับดึกๆอย่างนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณทุกอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ